อัสสลามุอะลัยกุม
It say, Isaac?
โอ้โห
What did it say to you,
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ โอ้โห
Isaac? Isaac,
โอ้โห
Jacket. Where am I? All right, I know you're confused right now. I can explain everything, but you gotta trust me, okay? Listen, you're in terrible, terrible danger.
โอ้โห
Franco? Franco, what happened?
โอ้โห
Oh, God.
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว โอ้ ไม่ใช่นี่ โอ้โห โอ้โห ว้าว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 เอาเอา เอา เอาโหยังได้แฮะ โอ้ยเหนื่อย เอาวะ ได้เวลาโชว์ซะแล้ว มา ลุย ปีน โทมาฮอก แฉลง ลูกซอง น็อปดอนอฟชาร์จ ฟิกเรเนียชาร์จ ชีตชาร์จ ธรรมดาแหละ ส้นติงสามัคคี ปึ้ง มา ซูมปัง แล้วก็ปังออกมา
يمكنك الانضمام إلى قضيتنا، ولكنك على الأرجح ستموت في المعركة. إذا اخترت اليسار سوف تعود إلى التدريب، إذا اخترت اليمين سوف تبدأ المعركة.
ครับ โอ้ย โอ้โห กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำฝักบัว ถูสบู่ตามตัวเป็ดน้ำฝักบัว กาบกาบ ไปดูอะไรในห้องน้ำวะน่ะเฮ้ย โอ้โห ขนาดนั้นเชียว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครขนาดนั้นเชียวเลย โอ้โห แม่ดูหน้าดิ ยืนฟินเลย หน้าฟิน ฉี่เนี่ย อ้าว
Flurben Kratz.
โอ้โห โอเค ยังรอดไป
เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา มันกินแต่เหล้าบ่สนใจลูกเมียเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา มันกินแต่เหล้าบ่สนใจลูกเมีย
โอ้โห แค่คนเดียวมันก็ไม่มานั่นน่ะ โถกรรม เฮ้ย กะเล่นแข้งก็ไม่ได้เล่นอีก กรรม กะเล่นแข้งก็ไม่ได้เล่นอีก โถจริง อะไรนักหนานะ Thank you tea time thank you tea time thank you tea อ้าวกรรม อุ้ย ยังไง ยังไง โอ้โห
Savage Sick. Double tap. Nemesis.
โอ้โห มันเล่นอย่างนี้เลย โอ้ มันเล่นอย่างนี้เลยนะน่ะ
Ultimate Warrior.
สุดติ่งกระดิ่งแมวทีนี้
Steady on, old chap. Serial killer.
โดนไป1คิว
Legendary.
ออกสายฟ้าแป๊บ เบิร์ด damage
Double damage.
เอฟโดนแล้ว
Onslaught. 7-6 double tap. Hat-trick. Champion of Newerth. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Quite right, jolly good, absolutely spiffy.
ตีบ้านพังเลยโห
Blood double tap.
เอาอิ่มเลยไหมโถ
Blood hat-trick. Nemesis. Champion of Newerth.
เงื้อตายซะแล้ว
Blood
พวกมันก็ไม่คอนนั่นน่ะ ดักมันดักระวัง
อ้าวจะให้อิมซะหน่อยกูว่า
โทษโทษลูกธนูโดนไปโดนโทษโทษโทษ ดีเจนดีเจน
Indubitably.
อันนี้แอบอัดคลิปวิดีโอนะเนี่ย ระวังระวัง
Tally ho! Absolutely spiffy.
Massacre.
โอ้ไม่ช่วยกันเลย เดี๋ยวเลิกอัดวิดีโอแป๊บกระตุกเกินเดี๋ยว